MG จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
MG จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ว่าซั่น
รายชื่อผู้ประกอบธุรกิจให้ครบถ้วนทุกตัวอักษร เพื่อป้องกันมิจฉาชีพปลอมแปลง และสามารถแจ้งความในคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผ่านทางศูนย์
ไม่ขึ้นนะครับ
ผ่านเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com หรือเดินทางไปแจ้งความกับ
ปิดไว้ เริ่มทำตามคำแนะนำนะครับ ถอดขั้วลบ แล้วก็เปิดไฟสูง เปิดไฟหน้าทิ้งไว้ แล้วก็กดแตร 2 นาทีครับ 2 ถึง 3 นาทีนะครับ กดตามเลยครับ ปัญหาเกิดจากหน้าจอไม่ติดครับ มีแค่เสียงออกมา เสียงวิทยุนะครับ ดีที่พกประแจเบอร์ 10 ไปด้วย ในรถไม่มีให้นะครับ ต้องพกติดไว้ เพื่อ ครบ 3 นาที 2 นาที 3 นาทีละ โอเค พับ ครับ นี่นะครับ ตามคำแนะนำของพี่สมาชิกในกลุ่ม แล้วก็ใส่ขั้วเข้าไป ตามที่พี่เขาแนะนำมานั่นนะครับ นี่นะครับ พกติดรถไว้ มีเป็นกระเป๋าเลย โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูอีก ครับ จากที่ต่อขั้วแบตเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง จากที่หน้าจอมันไม่ติดเลยนะครับ มีแค่เสียงออกมา กดสวิตช์แล้วเรียบร้อย หน้าจอขึ้นครับ ปกติไหม สัมผัสได้ปกติ
ถ้า 10 เปอร์เซ็นต์เนี่ยสั่น
10 เปอร์เซ็นต์ 800,000 มันก็
ปกติ
80,000 นั่น
ขอบคุณพี่ๆสมาชิกในกลุ่ม MG นะครับ แนะนำที่คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาตลอด ขอบคุณครับผม